ยังไม่ทันได้เคลียร์ปมร้อนนโยบายเรือธงดิจิทัลวอลเล็ตที่โดนแนวต้านจากทั้งฝ่ายค้านนำโดยก้าวไกลและฝั่งกลุ่มอำนาจเก่าว่าตกลงเรื่องไปค้างอยู่ที่ขั้นตอนไหนกันแน่หลังกฤษฎีกาออกมาบ่นดังว่าเรื่องยังอยู่ที่กระทรวงการคลังรวมถึงประเด็นตกลงว่าเศรษฐกิจไทยตัวเลข จี ดี พี วิกฤตหรือไม่วิกฤตถึงขั้นที่ต้องกระตุ้นการบริโภคด้วยการกู้เงินมาแจก ห้าแสนล้านที่สภาพัฒน์เพิ่งบอกว่ายังไม่ถึงขั้นนั้นไม่นับรวม timing สัญลักษณ์ที่ week นี้เข้าโซนครบรอบสามเดือนวันนี้ที่คนชั้น สิบสี่ กลับมาโดยไม่ผ่านการจำคุกในเรือนจำอันเป็นวันเดียวกับที่นายกเศรษฐาได้รับการโหวตจากรัฐสภาให้เป็นนายกรัฐมนตรีคนที่ สามสิบ ที่จู่ๆวันก่อนธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจผู้นำจิตวิญญาณก้าวไกลก็ออกมาทิ้งทุ่นให้ทั้งฝ่ายอนุรักษ์นิยมและฝ่ายประชาธิปไตยว้าวุ่นเป็นปริศนาในสัญญาณกับการยอมรับว่าช่วงก่อนวันเกิดทักษิณ ยี่สิบหก กรกฎาคมที่มีข่าวว่าไปฮ่องกงมีการไปพบกับทักษิณผู้นำจิตวิญญาณเพื่อไทยจริงแถมยังทิ้งมุกทำนองก้าวไกลยังเห็นเพื่อไทยเป็นมิตรอยู่พลันจู่ๆวันนี้ก็มีเรื่องขยายผลจากปมนายกเศรษฐาที่ไปหลุดปากพูดกลางวงประชุมสสของเพื่อไทยเมื่อวานระหว่างรายงานถึงการดำเนินการเพื่อแก้ปัญหาเรื่องหนี้โดยเฉพาะการแก้ปัญหาหนี้นอกระบบที่จะมีการประชุมวันที่ ยี่สิบแปด พฤศจิกายนระหว่างนายอำเภอกับผู้กำกับและผู้การจังหวัดที่นายกรัฐมนตรีบอกว่าครูมานิตสังพุ่มสสของพรรคเป็นผู้จุดประกายในเรื่องนี้จากนั้นนายกรัฐมนตรีได้ย้ำคำว่าผู้กำกับใหม่โดยบอกว่าผู้กำกับใหม่ซึ่งผมมั่นใจว่าคงมีผู้ผิดหวังมากกว่าผู้สมหวังในห้องนี้ที่ขอตำแหน่งไปเพราะรู้สึกมันเยอะเหลือเกินแต่ก็มีไม่น้อยที่ได้สมหวังแต่ก็เป็นผู้กำกับใหม่ซึ่งเราจะต้องพูดคุยเรื่องนี้กันให้เข้าใจถึงถ่องแท้และต้องกำจัดปัญหานี้ออกไปก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งซึ่งเราเห็นว่าเป็นเรื่องสำคัญที่ปรากฏทั้งโรมและวิโรจน์สองตัวตึงจากก้าวไกลออกมาไล่ขยี้กระทั่งลามไปถึงกรรมาธิการตำรวจโดยชัยชนะเดชเดโชประธานกรรมาธิการที่ออกมารับลูกเตรียมเชิญนายกรัฐมนตรีมาชี้แจง เจ็ด ธันวาคมโดยโรมทวิตข้อความว่าตั๋วตำรวจที่เศรษฐาพูดออกมาในทำนองว่ามีสสเพื่อไทยฝากกันมาเยอะผิดทั้งรัฐธรรมนูญจริยธรรมนักการเมืองพรบตำรวจเป็นถึงนายกรัฐมนตรีกลับทำเรื่องนี้เป็นเรื่องปกติทั้งที่เป็นการใช้เส้นสายและผิดกฎหมายเรื่องนี้จะต้องตรวจสอบกันอย่างแน่นอนคุณเศรษฐาอย่าได้หนีการตรวจสอบและเอาความจริงมาพูดว่าตกลงฝากใครไปบ้างผู้กำกับคนไหนได้ตั๋วสรหนึ่งตั๋วนายกได้ตั๋วเพื่อไทยและผมขอเรียกร้องให้พี่น้องตำรวจให้ช่วยกันส่งเรื่องนี้มาให้ผมเราจะไม่ปล่อยให้เรื่องนี้นิ่งเงียบเด็ดขาด ขณะที่วิโรจน์บอกว่าการที่สสมาขอตำแหน่งผู้กำกับกับนายกรัฐมนตรีนั้นเป็นการกระทำที่ผิดรัฐธรรมนูญมาตรา หนึ่งร้อยแปดสิบห้า ชัดเจน มีการระบุอย่างชัดเจนว่ามีสสคนที่อยู่ในห้องประชุมขอตำแหน่งผู้กำกับโดยระบุว่ามีคนขอตำแหน่งมาเยอะเหลือเกินแถมนายกรัฐมนตรียังพูดในช่วงท้ายอีกด้วยว่ามีไม่น้อยที่สมหวังนั่นสะท้อนว่าน่าจะมีสสเป็นจำนวนมากกระทำผิดในมาตรา หนึ่งร้อยแปดสิบห้า วงเล็บ สาม ของรัฐธรรมนูญ สองพันห้าร้อยหกสิบ นายกรัฐมนตรีควรตอบคำถามของสังคมให้กระจ่างชัดว่า หนึ่ง คนที่อยู่ในห้องประชุมที่มาฝากผู้กำกับกับนายกรัฐมนตรีที่นายกรัฐมนตรีบอกว่ามีเยอะเหลือเกินนั้นมีใครบ้าง สอง นายกรัฐมนตรีจะดำเนินการอย่างไรกับบรรดาสสที่ยกโขยงมาขอตำแหน่งผู้กำกับใหม่หากนายกรัฐมนตรีเพิกเฉยไม่ดำเนินการอะไรก็ถือว่านายกรัฐมนตรีเข้าข่ายละเว้นการปฏิบัติหน้าที่และปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบครั้นนายกรัฐมนตรีจะมาแก้ตัวว่าที่พูดไปเป็นการพูดเล่นก็เห็นว่าฟังไม่ขึ้นเรื่องแบบนี้ไม่ใช่เรื่องที่คนระดับนายกรัฐมนตรีจะเอามาพูดเล่นหรือยกเมฆมาพูดโกหก ที่กระแสดังกล่าวทำให้นายกเศรษฐาต้องออกมาอธิบายโดยยืนยันไม่มีอำนาจไม่เคยไปแทรกแซงก้าวก่ายการแต่งตั้งโยกย้ายข้าราชการรวมถึงตำรวจที่มีการพูดคุยกันเป็นเรื่องปัญหายาเสพติดที่เรื้อรังทำให้เจ้าหน้าที่ไม่สบายใจไม่ได้มีสสมาขอตนพูดเรื่องความไม่ได้พูดเรื่องคนความคือปัญหาในพื้นที่ยืนยันว่าไม่ได้ไปก้าวก่ายสำนักงานตำรวจแห่งชาติในการตั้งผู้กำกับและไม่ได้อยู่ในอำนาจนายกรัฐมนตรีด้วยส่วนที่บอกว่ามีทั้งคนผิดหวังสมหวังนั้นมีขอกันมาเยอะนั้นหมายความว่ามีคนมาบอกว่าเจ้าหน้าที่อาจทำงานไม่ดีตรงนี้ซึ่งตนไม่สามารถบอกได้ส่วนที่บอกว่าอาจผิดมาตรา หนึ่งร้อยแปดสิบห้า นั้นยืนยันว่าไม่ได้ไปก้าวก่ายไม่เคยไปสั่งการและสสก็ไม่เคยมาขอ ซึ่งการอธิบายของนายกรัฐมนตรีดังกล่าวประธานกรรมาธิการตำรวจบอกยังฟังไม่เคลียร์ยืนยันนายกรัฐมนตรีต้องมาชี้แจงกรรมาธิการ เรียกว่าถือเป็นอีกช็อตของนายกเศรษฐาที่ถูกมองว่าเกิดอาการหลุดปากเป็นวิกฤตบานปลายอย่างที่เคยหลุดปากพูดคำว่าขี้ข้าจนต้องออกมาขอโทษก่อนหน้าจนมาถึงเคสล่าสุดที่หลุดกลางวงประชุมสสพรรคจนทำให้งานเข้าเพื่อไทยไปด้วยอย่างที่วันนี้ แฮชแท็ก ตั๋วเพื่อไทยกลายเป็นเทรนด์ X อันดับหนึ่งหลังโรมยกมาเปรียบเทียบระบบโยกย้ายแบบอุปถัมภ์จากตั๋วช้างมาเป็นตั๋วนายกรัฐมนตรีและตั๋วเพื่อไทย